ทะเลสาบ นะครับนี่เขาบอกกันว่า มันเป็นสวิตเซอร์แลนด์ไต้หวันนะ ก็ถ้ามองเผินๆก็โอเค เป็นทะเลสาบกว้างใหญ่มาก ทะเลสาบกว้างใหญ่มาก
แข่งขันการว่ายน้ำเนี่ยจากท่าเรือนี้ไปฝั่งตรงข้าม นะ สามจุดสาม กิโลนะ ประมาณสองคูณ ขวามือด้านหน้านะครับอ่าจะมีตอนนี้สร้างเป็นโรงแรมแล้วเบลาหลูนะอ่า ก็ฝั่งตรงข้ามซ้ายมือบนยอด
เป็นไงออมไข่ เหมือนมัน เป็นไข่ต้ม แม็กกี้ โอมต้อง confirm เป็นไงแซม ต้องเพิ่มแม็กกี้ไหม เพิ่มแม็กกี้ไหม ต้องเพิ่มแม็กกี้ไหม <laughs> โอเค ใช่มา แทน confirm กินแล้วตาเหลือกเลยแทนบอก คอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลสูง
อ่าจุดธูปให้อันนี้คือต่างหากไงไม่เหมือนกัน นะ อ่าอันนี้ร้อยหนึ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยต่อเดี๋ยวพี่ไปอ่าไหว้ เดี๋ยวค่อยมาไหว้ไหว้ตรงนี้ครับอธิษฐานขอพรไหว้เสร็จนะแล้วก็ไปปักธูป这里四百哦。
我我我叫他自己走那边。
没关系。
有有红了。แต่ตรงนี้ก็ได้แต่ตรงนี้ก็ได้แต่ตรงนี้ก็ได้
那几个？
ตอนนี้มาต่อแถวชานมไข่มุกร้านไข่
หน้าเขย่า
เราสามคน
อันนี้หวานน้อยไหม หวานน้อยเปล่า ดูเลยดูเลย เดินผ่านไปเดินผ่านไป กินเลยกัดก่อนเลย กัดก่อนเลย รสชาติ
อร่อยเหมือน ไส้กรอกอีสานบวกกุนเชียง
เหรอ
หวานหวาน
อ๋อ อืม
โอเคเลยอร่อย
มันคือ มันคือน้ำอะไรครับเนี่ย อ๋อ ดูเลยดูเลย รสชาติเป็นไง
จืด
<laughs> เขาบอกว่าอร่อยเขาเขาก็ต้องบอกอร่อยเสมอ
มันมีรสหวาน
คืออะไรไม่รู้นะ เกียว ออมดูแล้วร้อนเปล่ามันร้อนนะ ร้อนนะ ร้อนร้อนกัดนิดนิดกัดนิดเดียวเดียว เป็นไงเห็นมา ออมเป็นไง <laughs>
四杯至少三百块，后面有几杯呢，小姐？你们呢？喜欢 ice or hot？来，这个冰的哦。Thank you，你几杯一个冰的吗？好的，这碗冰的哦，送你一百，一张纸箱。稍等，找你五十，等一下马给你。这碗冰好了，这碗冰给来，谢谢。你呢？
อ่าชิมก่อนครับเข้ากล้องชิมก่อนเลยเอาเข้าไปเอาเข้าไปฝั่งนู้น
拿一张，三十没拿。
อ่ะไม่ต้องเข้าแกล้งแก้
ดูกันนะคะบัวลอย
อ๋อนี่เหรอบัวลอยเหรอ ชิมเรื่องเหมือนของประเทศไทยเปล่า
几杯来，小姐？
อ๋อโอเค
นิ่มมาก อร่อยอร่อย
นิ่มมากโอเค ไต้หวันไต้หวัน โอเค
啊，这里有纸袋跟卫生纸，好，这个再来补两块。
มันคืออะไรครับออม มันคืออะไรครับ
อร่อย
อ๋อโอเค
หมูมากมาก
อ๋อ
ซีอิ๊วพริกไทย
อ๋อซีอิ๊วพริกไทย
อร่อย
โอเคขอบคุณครับ
กินที่บ้านทำไมร้อย
ครับ <laughs> ชิมชิมชิมก่อนคำแรกเลย กินแล้วว่ามันคืออะไร
Soy sauce pepper, okay? Little chili on the
รสชาติมันคือ มันคืออะไรเดีย น่าจะเป็นหมึก อ๋อไข่นกกระทาทอดอ๋อโอเค มา
อร่อย
มันเยอะมาก โอ้ อันนี้คืออะไรเดนี่เขาเรียกว่าอะไร อ๋อเต้าหู้เหม็น โอเค thank you โอเค ร้อนไหมลองดูดิ อ่ากัดแค่นิดเดียวก็ได้เอากัดแค่คำเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะอืม เดี๋ยวจะร้อนไปโอเค รสชาติ ก็
หอมหอม
อ๋อหอมหอม
หอมเหมือน
ไต้หวัน street food โอเค
เหมือนเต้าเจี้ยว
<laughs> โอเค เตี๋ยวเนื้อนะฮะลองก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อืมอีกชามหนึ่ง อ่าเดี๋ยวลองชิมน้ำก่อน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
น้ำซุปหอมมากเนื้อก็หอม ลองชิมเนื้อก่อน
อ่าลองกินเนื้อสักหนึ่งคำก่อน
เนื้อน่าจะนุ่มมาก
เป็นไง
เปื่อย
หรอ
นุ่ม
โอ้โห
ละลาย
เส้นเส้นหนึ่งคำเส้นลองลองชิมเส้น อ่าเส้นเส้นเล็กๆก่อนหนึ่งเส้นก็พอแล้ว อ่า
เส้นเหนียวดี
เหมือนเส้นเส้นเหมือนเส้นอะไร
เหนียวนุ่ม
หรอ
มันคล้ายๆเส้นบะหมี่ก็ไม่ใช่อ่ะแต่มันเป็นเส้นแบบรีบแบนๆอืมอุด้งก็ไม่ใช่
อ๋อคล้ายๆเส้นอูด้งเปล่า อ๋อ โอเค สรุปว่า
อะไรคะ
อร่อย <laughs> ผ่าน ตอนนี้เราสั่งอะไรไป เติมไข่มุกตัวดื่ม ชานมไข่มุก อ่าเช็คเลย โอเค thank you เอามาดูก่อนเอาดูของเอามา โอเคโอเครสชาติเป็นไง <laughs> โอเค อร่อยร้อย ถูกกว่าเมืองไทยไหม ถูกกว่าเมืองไทยเปล่า อ๋อไป
ฮัลโหล ไฮ 对，好，没问题。
อันนี้คือเนื้อครับ เนื้อชีสเหรอ medium rare ด้วยนะไงออม เผ็ดไอ้ร้อนไหม อร่อยเปล่า โอเค อ่า
มา
ใครชิมก่อนเลย
ไม่ พี่กินเอง ให้เกียรติ
นั่นคือ
มันกุ้งกินเลยกินเลยกินเลย
ใช่ล็อบสเตอร์เปล่า
นี่นี่ไข่ lobster ไม่เอา
หัวมันมันมัน คุณคุณตากล้องไม่ได้กินนะคุณคุณตากล้อง <laughs> แหมเรียกแบบคุณที่เราสั่ง
เนี่ยมัน
ไม่ออม โอเคเอาแทน เข้าปากเลยอืม เด็กเด็กซื้อกี่ลูก
กินหลายๆอย่าง ขอขอ
โอเค โอเค thank you โอเค
เงี้ยว
อันนี้คือ
ซาลาเปาอบโอ่ง
อ๋อซาลาเปาอบโอ่ง อ่า ลองชิมดูร้อนไหม ระวังร้อนนะ
ข้างนอกกรอบข้างในมีไส้
อ๋อ อ๋อหั่นเขาหั่นเป็นชิ้นให้ เอ มันคือปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกหม่าล่า
อ๋อ
เผ็ดๆ อืมอร่อย
อ่า โอ้โห เทคห้าเทคห้า what เทคแปด
เฮ้ย
ได้แน่เขาเนี้ย
บ้าแล้วไอ้
เทคเก้า
ดันตูดอีกรอบหนึ่งได้ เอานะ
เทคสิบ เย้ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับตัวนี้ เทคสิบ เทคสิบ โอ้โห ผมว่าไปซื้อเอาสำเพ็งฮะ